ไม่เอา
ต้องร้องขอโทษกัน
ไม่เอา
ไหนอะไรข้างบนไหน
นู่นอะ อย่างนี้ว่ะ
เอ็งทำอะไรรถกูวะ
เอ้ย เฮ้ย ไอ้เนี่ย
พอพอจอดรถกูเลย
ไม่เอา
อย่ามายุ่งกับรถกู
เฮ้ย อย่าเข้ามา
มึงจะขับรถไปไหน
ไว้แล้วหนีน้องเว้ย
อีกแล้วครับ
หนูจะไม่ทำอีกแล้วครับ
โอเคครับท่านผู้ชม
โอเค
โอเคครับมันน่าจะกลับตัวกลับใจแล้ว
โอเคครับมันน่าจะทำตัวกับใจแล้ว
ไม่สวัสดีครับ ผม Lek เดินในป่าครับ ก็วันนี้เนี่ยอยู่คนเดียวนะท่านผู้ชม วันนี้ ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะ ยังจำเด็กคนหนึ่งไม่ได้นะหรือไม่ก็บางคนอาจจะจำได้ มันเป็นเด็กที่แสบมากๆเลยนะ แต่ช่วงตอนก่อนจะปีใหม่เนี่ย มันกลับตัวกลับใจเป็นคนดี ผมก็เลยปล่อยมันกลับสู่เข้าป่า และวันนี้มันเนี่ย จะกลับมาหาผมนะ เป็นเทศกาลนะช่วงนี้จะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์มันบอกกับผมว่ามันจะมาอีกทีในช่วงสงกรานต์ท่านผู้ชม ก็เรียกง่ายๆคือไอ้ลูกคนป่านะไอ้เด็กคนที่มันแสบๆที่ผมเคยตีก้นมันอะ นั่นนะท่านผู้ชม โอเคครับไม่รู้ว่ามันจะได้เจอมันหรือเปล่าขอนั่งรอสักพักละ จะไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดตามกันนะท่านผู้ชม ไปเราไปเจอกันในคลิปครับไปท่านผู้ชม นี่จะเป็นบ้านที่อยู่ติดกับบ้านนะ ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือยัง โอ้ย มาหรือยัง <coughs> มาหรือยัง มันบอกกับผมมันยังจะมาปะแป้งซะ เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมมันมาแล้ว
สงกรานต์สงกรานต์ เย้ยหนามแทงสัตว์
เฮ้ย มึงมามึงก็พูดคำหยาบเหรออย่าพูดคำหยาบดิพูดเพราะ
แล้วกูจำมึงได้ เอ้ยไปเล่นสงกรานต์
ๆยังไม่ถึงจ้า
กูจะไปหาสาว
หนังหน้ามึงเนี่ยเขาจะเอามึงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
กูจะไปหาชุมนาง
เขาจะเอามึงหรือเปล่า
เสือกอะไร
<laughs> เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบดิวะ
ไปหาสาว
คือมาหากันคิดถึงกูใช่ไหมนะเป็นไงบ้างวะอยู่นู้น
ใครคิดถึงมึงกูจะไปเล่นสงกรานต์
ไม่ถามว่าไปอยู่ที่นู้นนะเป็นไงบ้าง
ทำไม
อะไรนะ
อากาศร้อนอย่างมึงไปจุดไฟทำไมอะ
โอ้ยท่านผู้ชมมีคนจุดไฟนะ เมื่อคืนนะท่านผู้ชมเชื่อผมหรือเปล่า ผมเนี่ยเห็นตอนหน้าต่อตาแล้ว
เห็นตอนหน้าตาตาว่ามึงไปจุดไฟ
ไฟตรงนี้นะมันขึ้นจุดเดียวใช่ไหม จู่ๆเนี่ยมันก็ไปขึ้นตรงนู้นจุดนะผมคาดว่าน่าจะเป็นคนจุดนะท่านผู้ชมคิดว่า น่าจะไม่ใช่ ฝีมือของธรรมชาตินะเป็นฝีมือของมนุษย์นะ คิดว่ายังไงบ้างไฮเตี้ย
ว่ามึงน่าจะ ไปจุดว่ะ
บ้าไก่ชิบหายจะไปจุดได้ยังไง
ไอ้เหี้ยแม่ง ที่ใจมึงทำด้วยเหรอวะมึงไปจุดอ่ะ
เออ
มึงอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้าสิบล้าน
อายุเท่าไหร่นะ
ร้อยล้าน
เอาดีๆ
พันล้าน
กูตีให้เราอายุเท่าไหร่
อ้าว
อายุเท่าไหร่เอาดีๆ
กูไปเรียนมวยมาน้องว่าย
ต้องกลัวไหม
ไม่ต้องกลัวมันไม่อยากให้ใครกลัว
มันจะกล้ามันจะไปเล่นสงกรานต์มันจะไปป่าแป้งสาวนะ หิวกินโอวัลตินเปล่า
อ่ะ
อันนี้กลับตัวกลับใจเป็นคนดียัง
ยัง
ยังใช่ไหม
อืมอะไร อะไรอะไรอะไร
กลับตัวยังฮะ กลับตัวยัง
ไม่กลับตัว
มันไม่กลับตัวก็ไปไกลเลยไป
เรื่องของของ
แมวของกินมาให้แล้วไปเลย
ต่อมาแล้วเนี่ย ไปไม่ได้สงกรานต์
ไม่ไปแล้วมึงไม่กลับตัวกลับใจอ่ะ
อยากเรียน อยู่ไปหาสาว
ไปพาไปเดินเล่นในป่าหน่อยไป
ไม่เอาอยู่ไปหาสาว
ตรงนี้คนมันเยอะไปเดี๋ยวเขาจะแปลกใจเอา
ไปหาสาว
ผมจะขอเดินเข้าไปข้างในก่อนท่านผู้ชม ก็ไม่เจอมานานแต่มันก็ เป็นเด็กที่
เอ้ยกูเจอกระต๊อบไอ้กูเจอห้างใครไม่รู้
ไหน
ข้างหน้านู่นอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
ไหนพาไปดูหน่อยดิ
เออไม่เอาไกล
ไหนอะ พาไปดูหน่อย
ไกลกูต้องขึ้นเขา
ไหนล่ะ
ไม่รู้
ไหนพาไปดูหน่อย
กระต๊อบพี่มึงหรือเปล่าเอ้ยห้างพี่มึงหรือเปล่าไม่รู้ข้างหน้านู่นอ่ะ
ไหนพาไปดูหน่อยสิ
ไกลไม่เอาอ่ะ
พูดดีๆ
ไม่มึงเล่น
พูดจากันดีๆหน่อยอายุเท่าไหร่เนี่ยฮะคุยมึงกูเนี่ยฮะ
ไม่เหรอ
อายุเท่าไหร่ฮะ
จะโดนบอก
โบกเดี๋ยวเถอะมึงจะโดนโบก พูดจาไม่ดีตลอดนะเด็กคนนี้
ต้องกลัวไหม
อยากโดนอยากโดนจับมัดมันมันครั้งนั้นเองไหมฮะ
ต้องกลัวไหม
มึงเป็นคนนัดกับกูเองนะวันนี้เนี่ยบอกว่าจะมาหาเนี่ย
ถามว่าต้องกลัวไหม ฮะ
สรุปมึงเชื่ออะไร
กู
สรุปมึงใช่ลูกคนป่าไหมดีๆไอ้ไอ้แพ้อะไอ้แพ้ใช่น้องไหมหรือว่าเพื่อนมึง ไอ้แพ้อะ
แพ้นะมึงลูกน้องกู
เอาดีๆอย่ามามั่ว
ลูกน้องกู ลูกน้องกู
มั่วเหรอครับมั่วเหรอ
โอ้
มั่วอย่ามามั่ว
กูพะเล่มงะ
เออ
อย่าได้ไงนะมึงอะ
ทำไม
ไหน
ไปเข้าไปดูทางเข้าบ้านหน่อยไป
แมว
ว่างๆเดี๋ยวกูไปเยี่ยมไป
แมว ไม่จำเป็น
มึงอยู่นี่มึงกินอะไร
เรื่องของกู
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเกรียน
ของกูทำไมฮะ ทำไม
มันแซ่บแล้วท่านผู้ชม
ทำไมทำไมฮะ อย่าได้นะ
แสบเหรอฮะแสบเหรอ ทำตัวแสบไปไกลไปกลับบ้านไปเลย
ยังไม่ยัง ก็คำว่าชิวะอาชมา
ไหนเต้นให้ดูหน่อยดิ
อันนี้มันละ อะไรอะ
ไหนร้องเพลงคนร้องเพลงร้องเพลงในคนป่า บ้านมึงดิมันเต้นกันยังไง
ไงจ้า เย็น เพียงใคร
หมดเลย
อุจมอุล
อะไร
เออเออเออมาละกัน
<laughs>
อะไรมาละเออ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 
หมดได้หมดหมดทุก
เออเออ
เต้นอีกดิเต้นอีกอยากฟังอยากดูอีกชอบชอบ
เออ เยอะละละบาละ
<laughs> อันนี้ท่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ท่าคนบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เอา คนไหน
เฮ้ยขอโทษครับไม่เอาแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนไหน คนไหนคนไหน อย่ามากวนอ๋อ
อย่ามาอย่ามา
เพื่อนล่ะ
ไม่ฮะ
เพื่อนล่ะเพื่อนล่ะ
ไม่ฮะ เฮ้ยอย่าเล่นดิโอ้โหเล่น เล่นอะไรฮะ
ทำไม ฮะ
อะไรฮะเล่น
ไงอายุเท่าไหร่มึงคุยคำหยาบน่ะ
<laughs>
ไงอายุเท่าไหร่แล้ว ฮะ
อยู่เท่าไหร่ก็ได้เรื่องเรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึง
อายุเท่าไหร่แล้ว เอาพูดคำหยาบ
อาจจะพูดคำหยาบเรื่องของกู
ตัวมึงนะตัวมึงนะ
โตไรฮะ
อายุพันปีนะ
อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
สิบล้านขวบ
สิบล้านขวบอ่ะ
ก็ร้อนว่ะ
ไหนเอ้ยยุงกัดด้วย
อ๋อ อ๋อ
โอเคอ่ะตบให้ละ
อย่าเล่นนะ
เจ็บไหมยุงกัดอ่ะ
อย่าเยอะอย่าเยอะ ไปตั้งน้ำเลย
ทำตัวดีๆก่อน
งอแป้งไหมกูดิ
พูดจาดีๆก่อนเดี๋ยวเอามาให้
กูบอกให้เปล่าแป้งมาให้กู
ถ้าพูดจาไม่ดีก็ไม่ให้
เร็ว
พูดจาให้มันดีๆก่อน
เร็วเร็ว
เร็วๆ
อย่ากวนตีน
พูดจาให้มันดีๆก่อน
คนแรกล่ะ
เออเพื่อนเล่น
กวนตีนล่ะ
กวนเตน
อยากโดนบอกป่ะ
อยาก
มาเนี่ย อ๋อ อย่าเกลียนนะ
ใครเกรียน
อยากวางตีนนะ
ใคร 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 ฮะ
ภาษากันมาสามเมตรตั้งไว้
ใครถาม
แรกเหรอ
ทำตัวให้มันดีๆก่อนเดี๋ยวพาไปซื้อแป้ง
อย่าทำตัวเหมือนเมตตาไว้อะ ทำตัวไม่มีมารยาทเด็กคนเนี้ย
อย่า อย่าเติมมันมองโจ
ไอ้ เด็กคนนี้เนี่ย
อย่าอย่าพูดคำไม่ดีถ้าพูดคำไม่ดีตีนะ
เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยอย่าพูดอย่าเถียงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พูดเนี่ย
อ๋อนี่คือผู้ใหญ่แล้ว
อ่ะ
อายุเท่าไหร่
สิบล้าน
เอาดีๆ
สิบพัน
เอาดีๆเต็มไหมเนี่ย
สิบหมื่น เรื่องกู
อายุเท่าไหร่เอาดี
เรื่องกู
ๆสองนี้จะอายุสิบขวบเองมั้งเนี่ย
อย่าเออ
สิบขวบเองแหละ
อย่าเออ
พ่อแม่ไปไหนฮะ
หลงกู อยากโดนไม้ไหม
มึงมึงถามจริงเป็นลูกคนบ้านหรือว่าลูกกอลัมกันแน่นะ
หลงกู
ฮะ
หลงกู อยากโดนไม้อีกไหม
ยาก
อยากโดนไหม
นี่ท่านผู้ชมนะผมเคยจับมัดไว้ตรงนี้นะจับมัดไว้สามเดือนนะ จนกระทั่ง
อย่าเล่นอย่าเล่นกับผู้ใหญ่นะ
เป็นไงตอนที่โดนจับมาไว้สามเดือนลองเล่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไง
หลงกูไม่อยากเล่าให้มึงฟังเป็นเด็กกระโปรง
เอากูจับมัดมึงเองนะ
หลงกู
ไหนบอกว่าจะทำกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วไง
มึงฝันเหรอ
มึงมึงบอกว่า
มึงฝันเหรอ
มึงบอกว่ามึงจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีไง
มึงฝันเหรอ มึงฝันเหรอ ก็
เอาเอาเอา
อย่าเยอะอย่าเยอะ
เชื่ออะไรดีๆ
หลงกู เสือก
ถ้าพูดจาดีๆเราเอาน้ำมาให้พูดจาให้มันดีๆก่อน
เสือก เสือก มึงเคยแกล้งกูจำได้
มึงเกลียนกูก่อนมึงเกลียนกูก่อน
มึงเคยแกล้งกูไม่คุยกับมึง
มึงแกล้งกูก่อน
อย่าเยอะมึงอย่าเยอะ
หมวกมึงหลุดละไอ้หนู
อย่างกู เนี่ย เนี่ยมึงเคยมึงเคยได้ยินคำนี้ไหมน่ะ
คำไหนมึง
เนี่ย เสือกเสือกเสือก เสือก
บ้าปะเนี่ย
อย่างโง่ นิสัยไม่เปลี่ยนนะมึงนะ
<laughs> บอกกูนิสัยไม่เปลี่ยน มึงสิ
คำหยาบแบบเป็นเด็กเป็นเล็กมึงไงเป็นพูดคำหยาบ
<laughs> อ๋อกูเป็นเด็กอยู่
เออ
มึงอายุเท่าไหร่
มึงอายุเท่าไหร่
อายุสิบเจ็ด
ทุยกูอายุสิบแปด
อายุสิบแปดแล้วโอ้โห
ไอ้ห่า
ครับพี่ผมขอโทษครับพี่
อย่าเยอะมึงแรกผู้ใหญ่อะ
ครับพี่ผู้ใหญ่
ไอ้ห่า
ครับผู้ใหญ่ครับผมขอโทษครับพี่ผู้ใหญ่
อายุสิบแปดอายุสิบเจ็ดเหี้ยตัวประมาณนี้
ครับพี่ผมอายุแค่สิบสามครับพี่
อย่าเยอะ
ครับพี่ผมขอโทษครับ
อย่าเยอะ
ขอโทษครับ
กลัวล่ะ น้องเห็นโยนหัวกูทำไม
มึงกวนตีนกูเหรอฮะ
อย่าเยอะมึงอ่ะอย่าเยอะ
อย่าอย่า
ไอ้ห่านี่มึงเล่นนะ กูเตือนนะกูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะ
มึงอายุเท่าไหร่
กูอายุสิบเก้าแล้วนะ
อ๋อทำไมอายุเยอะจังอายุเคลื่อนที่ได้ใช่ไหม สรุปอายุเท่าไหร่
อายุกูแค่หนึ่งชั่วโมงก็เพิ่มให้โง่
อายุ แค่หนึ่งชั่วโมงก็เพิ่มแล้วไอ้ลุงแก่
ของกู
ไอ้ลุงแก่
มึงเล่นกับผู้ใหญ่มึงเล่นดีๆนะ
ทำไมผู้ใหญ่มันทำไมฮะผู้ใหญ่แล้วมันทำไม
กูไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ กูกวนตีนเหรอ
คนตีอะไร <laughs> ตะโกนทำไม
ช่วยด้วยมีคนแกล้งผม
ใครแกล้งมึงมึงรั่วเปล่า
ไอ้บ้า
ไหนลองสวดมนต์ให้ฟังหน่อยเล่นของ อันนี้คืออะไร ทำอะไรวะ
แค่พระเจ้าสั่งว่ายังไง วก งั้น กูคุยภาษาเนี้ยไอ้เพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวมาฮะเดี๋ยวฮะนั่นมัน
อันนี้ภาษาอะไรภาษาอะไร
ฮะ ภาษาเทพ
ของภาษาเทพ ฮันหนมาก็หนมาข้าชามานะการามาฟังออกไหม
เออเออ
เอ้ามึงก็พูดได้กูก็พูดได้สิ
กูยิ้มนะ
โอ้เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
อย่าเยอะ อย่ามาโอ้ละโอแค่ควายอย่ามาโอ้ละเยบานาอย่ามาโอ้ละกว่าละเยเทนา ละพวกคนนั้นละขี้ควายละโอละเยบานาอย่ามาโอ้ละกว่าละเยเทนา
หอนทำไม
เนี่ยมึง
หอนทำไม
เรื่องกู เสือกอะไร อย่าเยอะนะมึงนะมึง
อ๋อ มันเป็นพี่น้องกับไอ้แพะนี่เอง
คุณเล่นมึงเหรอ
เป็นเอ้ยเป็นเพื่อนไอ้แพะใช่ไหม
เรื่องกู
เอ้ย
เสือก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 
ไอ้แพะเลยแก่ปะ
เสือก
ไปแล้วไม่อยู่กับมึงละมึงไม่เต็มอย่างเงี้ยไม่ไม่ชอบอยู่กับคนไม่เต็มนะ
อย่าไปเล่นสงกรานต์
ไม่ให้เล่น พูดจาไม่ดีไงไม่พาไปเล่นแล้วไปเล่นในป่าไป
เนี่ย สาวจีบกูเยอะมึงอะ
สาวไม่จีบเขาอย่างมึงหรอกจ้า
จีบเยอะมึงอะ
สาวอะไรสาวส่วนแตงเองเหรอ สาวไฟฟ้าหรือเปล่าน้ำหน้ามึงอะ
สาว สาวจีบกูเยอะมึงอะ
ไหนเปิดหน้าดิ
มึงเปิดกูไม่เอา
หน้าหน้าเปิดมาเหมือน
รอก็มึงอะรอก็มึงอะรอมึงอะเอาง่ายเอาง่ายรอมึง
โห ถ้ามึงหล่อ ถ้ามึงหล่อคนทั้งโลกก็หล่อหมดแล้ว
รอมึงเอาง่ายรอมึง รอมึงอะรอ
ถ้ามึงหล่อคนทั้งโลกก็หล่อหมดแล้วเออ
ไอ้เหี้ยฝนตก
มึงไม่ต้องเล่นน้ำหรอกมึงอะ
กูจะไปฟ้อง
กลับบ้านไปเลย
กูจะไปฟ้องชาวบ้านมึงจุดไฟ
ฟ้องไปเลย
มึงจุดไอ้เหี้ย
มึงไม่เต็มเหรอ
ไอ้เชี่ยมึงจุด ไอ้สัสมึงจุดเหรอ
เต็มไหมนะฮะ
เชี่ยโลกยิ่งร้อนยังไปจุดทำไม ฮะ ต่อยบ้าไอ้เหี้ย
มา เป็นมวยแล้วจำเป็นมวยนะ มวยอะไรนะมวยกุนคาแมร์หรือเปล่านะ
มากูทิ้งไม้มามาต่อยมาเอ้ยกระจอกไอ้เหี้ยการเตะมึงอะ
มา <laughs> โอ้ยวิ่งทำไมวิ่งทำไมเออ
อย่างโก
อายุยี่สิบแล้วไม่ใช่หรอมา มา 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 วิ่งทำไมฮะฮะ
รอแป๊บนะ
อืมอืม มึงทุเรศจังวะฮะ ทำตัวไม่มีมารยาท
เชื่อมแตกว่ะ
มึงมีมารยาทไหมเนี่ยมึงมาตดอะไรอย่างงี้ฮะ
มา มึงเตะกูไอ้เหี้ย
อืมมารยาท
มึงเล่นเหรอ ต่อยท้องมึงเลยนะ
มาเลย มา อืม ไปไหมฮะ
มึงกวนตีนเหรอ
เออ
กวนตีนเหรอ
เออ มา
เป็นคาร์บอย
หาไว้ส้นตีนนี่ ไปเอาหมวกลูกเสือใครมาใส่ฮะ
หลังกู ไอ้แซกกูใส่อยู่ไอ้เหี้ยเจ้าคน
พูดจา กลับบ้านแล้วท่านผู้ชมผมไม่สนใจมันละ
ไอ้เหี้ยกูจะไปด้วย
ไม่ให้ไป
อย่าไปสัตว์
พูดจาให้มันดีๆก่อน
อย่าไปเรื่องกู
ขอแรงขอดีๆอ่ะแบบพี่หนูเข้าไปด้วย
กูไม่ขอกูไม่ขอ
เกลียดเหรอฮะ ไม่ให้ไป
ปล่อยกูยังไม่ไหวจะให้กูขอมึงป้าเปล่า เอาไปขึ้นรถดีกว่า
ท่านผู้ชมผมจะขับรถกลับแล้ว ไม่ให้ขึ้น
มึงจะขึ้น
กลับบ้านไปเลย
กูจะขึ้น รถกู
พูดจาไม่ดีไม่ให้ขึ้นกลับบ้านไปเลย
ที่ยังมงไล่มา
ไม่ให้ครับ
ขับรถนะ
ไม่พูดจาให้มันดีๆก่อน
ไปครับ
จาให้มันดีๆก่อน
พี่ครับ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วรถข้างบนอ่ะ
พูดจาให้มันดีๆยังขอโทษก่อน
ขอโทษครับ
เออดีมากขอโทษ
ขอขับรถนะ
ไม่ให้ครับไปเลย
ไม่เอา
ไม่ต้องร้องขอโทษก่อน
ไม่เอา
ไหนอะไรข้างบนไหน
นู่นอ่ะ อย่างนี้ป่ะ
เอ็งทำอะไรรถกูวะ
เอ้ย เฮ้ย ไอ้เนี่ย
พอพอจอดรถกูเลย
ไม่เอา
อย่ามายุ่งกับรถกู
เฮ้ย อย่าเข้ามา
มึงจะขับรถไปไหน
โอ้โห ไหวแล้วหนีน้องไว้
<laughs> เอ้ยระวังล้มนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอได้แล้วพอได้แล้วพอได้แล้ว ลอง
กูแกล้งมา
เดี๋ยวพาไปเล่นสงกรานต์ก็ได้รอวันที่สิบสามก่อนอีก
ไม่รอ
เดี๋ยวอีกสี่วันเดี๋ยวมา
กูไม่รอ
มึงไม่ต้องรอมึงเล่น
กูจะเล่น
เล่นไปคนเดียวเลย
กูจะกลับบ้านแล้ว
กลับไปเลย
กูจะไปแล้วหิวข้าว
เออเดี๋ยวสี่วันกูมาหา
หิวข้าวไม่เอา โอ๊ะ
มึงจะไปกับกูได้หรอ
นั่งไม่ได้เออ
พูดจาให้มันดีๆก่อน
ผมไปนะครับ
โอเค ขอโทษพี่ เอฟ ซี ที่พูดจาไม่ดีเมื่อกี้ขอโทษก่อน
ขอโทษครับ
ขอโทษบอกดิผมขอโทษลุงลุงป้านาอาทุกท่าน
ผมขอโทษลุงลุงป้านะอาทุกท่าน
ที่ผมทำตัวไม่ดี
ที่ผมเมื่อเมื่อเชื่อมาฮะจะมาฮะ
พูดดีๆเออพูดดีๆ
ที่ผมทำตัวไม่ มึงจับรถดิ
โอเค
ขายังไม่ถึงอยู่อีกฮ่า
หนูจะไม่ทำอีกแล้วครับ
หนูจะไม่ทำอีกแล้วครับ
โอเคครับท่านผู้ชม
โอเค
โอเคครับมันน่าจะกลับตัวกลับใจแล้ว
โอเคครับมันน่าทำตัวกับใจแล้ว
ไม่ต้องพูดแล้ว
อ่ะมึงบอกให้กูพูดตามอ่ะ
ไม่ต้องพูดแล้ว โอเคท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ
ร้อนชิบหายเลย
น่าจะกลับตัวกลับใจแล้วนะ